สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของการพ้นจากตำแหน่งของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ วันนี้ท่านนายกที่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามาแล้วนะครับ จะต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายนะครับ วันนี้ท่านทราบไหมครับว่าถ้าท่าน ละทิ้งหน้าที่หรือละเลยไม่ปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่นะครับ และก็เป็นเหตุให้เสียหายกับราชการเนี่ยท่านมีสิทธิ์ที่จะพ้นจากตำแหน่งได้นะครับ ซึ่งในพระราชบัญญัติสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล พุทธศักราช 2537 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับปัจจุบันนะครับ ในมาตรา 90/1 เนี่ย บัญญัติเอาไว้นะครับว่าเมื่อความปรากฏโดยมีหลักฐานตามสมควรต่อนายอำเภอ ว่านายกองค์การบริหารส่วนตำบล รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบล หรือรองประธานสภาผู้ใด จงใจทอดทิ้ง หรือละเลยไม่ปฏิบัติการตามอำนาจหน้าที่ อันเป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรง หรือปฏิบัติการไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่ หรือประพฤติตนฝ่าฝืนต่อความสงบเรียบร้อย หรือฝ่าฝืนคำสั่งของนายอำเภอที่สั่งการตามมาตรา 90 วรรค 3 ในมาตรา 90 วรรค 3 เนี่ยนะครับ ก็คือเพื่อประโยชน์ ในการกำกับดูแลในกรณีที่นายอำเภอเห็นว่าการปฏิบัติของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเป็นไปในทางที่อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่องค์การบริหารส่วนตำบล หรือเสียหายแก่ราชการ ให้นายอำเภอมีอำนาจหน้าที่ในการชี้แจงแนะนำตักเตือนผู้ดำรงตำแหน่งที่มีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินการดังกล่าว หรือในกรณีเห็นสมควรจะสั่งเพิกถอนการกระทำหรือให้ระงับการปฏิบัติของผู้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวไว้ก็ได้ และในกรณีที่สั่งเพิกถอนหรือระงับให้ผู้ดำรงตำแหน่งที่ได้รับคำสั่งมีสิทธิ์อุทธรณ์ต่อผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย นายอำเภอก็มีสิทธิ์ที่จะ สั่งในเรื่องของการระงับการกระทำนะครับ ที่อาจจะ เห็นว่าอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายกับทางราชการนะครับ ต่อมาในมาตรา 92 นะครับ เมื่อผลการสอบสวนตามมาตรา 90/1 เนี่ยปรากฏว่าผู้ถูกกล่าวหาหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ กระทำความผิดตามที่ถูกสอบสวน ให้นายอำเภอรายงาน ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณา และสั่งให้ผู้ถูกสอบสวนเนี่ยพ้นจากตำแหน่งภายใน 30 วัน นับแต่ วันที่ได้รับรายงานนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลก็ดีนะครับ ท่านรองนายกประธานสภารองประธานสภาก็ดีนะครับ ถ้าท่านปฏิบัติ หน้าที่นะครับ โดยจงใจทอดทิ้งละเลย ไม่ปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่ อันเป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรงนะครับ หรือปฏิบัติไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่ หรือประพฤติตนฝ่าฝืนต่อความสงบเรียบร้อย หรือฝ่าฝืนคำสั่งของนายอำเภอตามมาตรา 90 ก็มีสิทธิ์ที่จะถูกสั่งให้พ้นจากตำแหน่งได้นะครับ